หูของท่านก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นและเชื่องช้าดังขึ้นจากความมืด ท่านสัมผัสได้มันเป็นเสียงที่ผิดแปลกจากเสียงของคนธรรมดา ราวกับมีอะไรบางอย่างแข็งๆกระทบพื้นหินเบาๆ ประตูหลังถูกเปิดออกช้าๆ และมีเงาร่างสูงใหญ่ของซามูไรผู้หนึ่งปรากฏกาย ชุดเกราะสีดำทะมึนของเขา ดูเก่าแก่และชำรุด ดวงตาภายใต้หมวกเกราะส่องประกายเย็นเยือกเหมือนแสงเทียนที่กำลังจะดับ ท่านโฮอิจิ ท่านโฮอิจิครับ เสียงหนึ่งดังขึ้น นั่นเสียงของใคร พระโฮอิจิขานรับ ข้าคือผู้ส่งสารของเจ้านคร ซึ่งครองเมืองอยู่ใกล้ๆเมืองนี้ นายท่านผู้สูงศักดิ์ของเราทรงทราบถึงความเชี่ยวชาญในการเล่นบีวาของท่าน และปรารถนาจะสดับฟังเรื่องราวสงครามดันโนอุระจากปากของท่านบ้าง ได้โปรดตามกับผมมาเถอะครับ กระผมจะนำพาท่านไปยังปราสาทแห่งนั้น
ข้าเกรงว่าท่านน่าจะเข้าใจผิด ตัวข้าเป็นเพียงนักขับลำนำผู้ต่ำต้อย ความสามารถของท่านสูงส่ง เกินกว่าจะปฏิเสธคำเชิญนี้ ได้โปรดตามกับผมมาเถอะขอรับ